ครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ FC ทุกคนนะครับเนาะโอ้มือนี่บรรยากาศร่มดีแล้ว FC นะครับพ่อแต้มมาติดตามพ่อเซียนตาทิพย์เนาะครับ
เนาะตกเที่ยวบ่ คือก็ทั้งบ้าน
ผู้ใดได้เบิ่งได้ติดตามพ่อแต้มก็จะเห็นนะครับเนาะพ่อเซียนตาทิพย์นะครับ งวดที่ผ่านมา 16 เมษายน 66 ครับมึงดูครับเป็นให้ วิ่งบนล่าง 7 กับ 1 จับคู่ 7117 แค่นี้ สองหางเน้นๆนะครับ FC
โอ้
เข้า 71 ตรงๆนะครับเนาะ ครับพ่อแต้มก็เลยมาติดตามต่ออีกงวดนี้ครับ
ให้วิ่งเจ็ดนะครับพี่น้องครับทั้งเจ็ดทั้งหนึ่งมาน้ำ
ลงตัวแล้วมันเหลือ71มันมาเป็น17
มาน้ำกันเลยพี่น้อง
เขียนใส่ถุงไว้แล้วบ่ได้ซื้อ
เขาที่เจ็ดหนึ่งตรงๆนะครับนี่เป็นตัวรอง
เอาพ่อสวัสดีครับพ่อ
นะครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
กันดีไว้ สูบยาเขาไหน
อ๋อเป็นหยังเนาะ
นั่นอยู่
เอาเลย
ว่ากันคุยกับ พ่อใหญ่ใจดี
กระสูบเฟียดเนาะ
สบายเลยเพราะว่าบ่เป็นหยังเพราะว่าคือ
ครับพ่อสวัสดีครับผม
แต่สูบ ก็ได้ก็ยังสูบดอก เนาะแค่บุหรี่ เท่านั้นเอง
บุหรี่สูบรวดบ่หยังดอก
ครับผม
ผมก็ได้สูบคือกันนะเว้าแล้วก็ได้
นั่นเห็นว่า
อันเฮ็ดลงท่านติ แจก
โอ้ยเฮ็ด เด็กน้อยลูกหลาน
70บ่นะ
โอ้แจกให้บ้านเฮานี่
70กล่อง
โอ้ครับ
โอ้70กล่องแจกใช้บ้านเฮ็ด
เบิดแล้วบ่เนาะคือบ่แจกแอดมินนี่เนาะ
โอ้เพิ่นเฮ็ดเพิ่นขายของ
แอดมินกินว่าเป็นก็เดี๋ยวเมื่อฝากร้านเนาะ
เพิ่นเฮ็ดลงทานพิซซ่า
นั่นเห็นว่า
โอ้นั่น
แอดมินกินว่าเป็นดอกพิซซ่านี่
ใส่ครับเนี่ย
โอ้ทำไม
เฮ็ดร้านบ่
โอ้ยเป็นพิซซ่า
ต้องดาวอยู่แถว
พิซซ่ารุ่นเฮาบ่มีรุ่นที่เฮากินบ่เป็น
ดูที่เขากินบ่เปลี่ยน
แม่นเด็กน้อยของมื้อนี่จักดีปานหยัง
อยู่ในตลาดบ่หรืออยู่แถวใดเนาะ ในตลาด
ขาย
ซื้อร้านนั้นคือวางไหนฮะ
ขายพิซซ่าในตลาด
เรามาหาเมื่อวานนี่
ครับ
ไปหาที่ทงพุ่น
บ่พอใจดี
ไปกินน้ำพ่อใจดี
ครับผม
ก็เลยบอกแล้วว่าอีกจัก2-3มื้อ
พี่น้อง
จะมาเด้อ
โอ้
พี่น้องอยู่อำเภอสองดาวไปสนับสนุนเพิ่นเด้อ เพิ่นขายพิซซ่า
ให้คำนวณจบเจียก่อน
เออ
ว่านัดพ่อจะดี2-3มื้อที่
นัดเพิ่น2-3มื้อ
ผมมากก็ได้มาลวงมาเล่นแล้ว
ก็มาแวะ
คำนวณแล้วที่เนาะ
ยังอยู่นี่
ฮะเอาเลขวิ่งเลข
เลขติด เลขวิ่ง
เอาวิ่งวิ่งสุด
วิ่งวิ่งมาแล้ว
เฉพาะวิ่ง
โอ้วิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้ว
วิ่ง
เพราะว่าให้พี่น้องที่เพิ่นรุ่นทุกวันนะ
จังเสริมไปเนาะ
ก็นั่นมาคลิปหน้าค่อยจับคู่ประมาณนี้
โอ้
ว่าเลยจับคู่อยู่
อันนี้ยังบ่เฮ็ดเนาะ
ยัง
เอาเพื่อพี่น้องที่ได้ไปหา
8 6 8 กับ 6
ครับผมเดี๋ยวเขียนวันที่กันวันที่2แล้วพอเนาะ วันที่2เม
มันขึ้นยาก
พฤษภาคมนะครับ ผมว่ามันเมษา นะครับผม โอ้โห
8 กับ 6
พี่น้อง
8 กับ 6
8 กับ 6
เดี๋ยว อันนี้เป็นบนล่างคือเก่าเนาะครับเนาะ
เออแบบเก่า
เอาเขียนล่างก่อนว่าเป็นหยัง
สูตรนี้มันเป็นสูตรบนนี่นะ
ล่างบนมันได้เขียนแล้วล่างบนบ่เป็นบนล่างนี่ล่างบน เขียนล่างก่อนว่าเป็นหยัง บนล่างคือเก่า
บนล่างคือเก่าแล้วเนาะ
เออบนล่าง
ล่างบนอันนี้
วิ่ง
เขียนล่างบน
วิ่งก่อน
บนล่างนะครับผม วิ่ง เลขขยันเนาะเลขขยัน
สิบ่มานำกันคือ71บ่ สิบ่มานำกันคือ71บ่
เออ71ก็มานำกัน
เป็นไปได้
มันก็ให้ 7กับ1
อันนี้ให้ตัวใดก็พอ ลืมแล้ว
วันนี้เลขยังแน่
6 กับ 8
6 กับ 8เลขวิ่งเลขติดไปก่อน6ตัวยังไง แกงอิ่มปนอิ่ม6 กับ 8
เอาพี่น้อง FC
กับ8
6 กับ 8
เบิ่งนะครับได้ FC ข้างหลังเพิ่นเก็บโรงทานพิซซ่าเนาะครับเนาะเพิ่น
ติดต่อได้พี่น้อง FC ครับผม
ติดต่อได้อยู่สว่างติ
โอ้ยสองดาว
โอ้ยช่องดาว ครับขายอยู่แถวใดครับ
ติด
ติดหม่องไหนใกล้หม่องไหนสิเว้าโฆษณาซอย
ใกล้มองไหนนะ
เออ
อ๋อสาธารณสุข
โอ้อยู่ข้างสาธารณสุขอำเภอ
สาธารณสุขอำเภอ
ครับ
อร่อย
อร่อยนะครับเด้อ
อร่อยกรอบหวานมัน
พิซซ่า ครับใครต้องการใครอยากอุดหนุน
แต่ว่ามื้อนี้เฮ็ดโรงทาน
ข้างที่ว่าการอำเภอ ซองดาว
ทำบุญ
ว่าเรียนใช่
ครับ
วันที่เก้าล่ะมันยุ่งยาก
ครับผม แต่ว่าแอดก็ได้อันหนึงอยู่พ่อแต้มก็ได้หนึงเพิ่นก็เสียมาฝากหลาน รุ่นนี้พ่อแต้มบ่เคยกินนี่พิซซ่านี่
1 2 3 4 5หาร 5เด้
ข่าว
หาร 5เด้นี่
พ่อเอาตัวใดมาใส่พ่อ
ขอบคุณหลายๆเด้อครับเด้อพ่อเด้อ
เบิ่งเอาตัวใดมาใส่
ให้ร่ำๆรวยๆเด้อ
นี่ ข่าวๆลองๆมึงดูพ่อ
เข้ากันได้ มันสิมีหนึ่ง
ยังล่ะ
1บ่
เข้ากันได้หนึ่ง
ครับเขาก็ได้หนึ่ง
หนึ่งกับเก้าเข้ากัน
1เอา1กับ9มาใส่เนาะ
เดี๋ยวมันยังมันเป็น
เออคันมันใส่เอา1กับ9
มันจะดึง
เอา16
คือเลขมันเป็นเลขสูงแล้วพวกนี้เขาจะดึงเลขต่ำเขามารวมเพิ่น
ครับผม อันนี้มันเลขวิ่งไปเลขสูงแล้ว
มันเป็นเลขสูง
บัดนี้เฮาเสียวเลขตัวประกอบนี่เลขต่ำมาใส่
มาใส่
1กับ9ว่าซั่น เอา1กับ9มาประกบ
1กับ 9คร่าวๆแต่ว่ายังบ่จับคู่ให้คือคร่าวๆประมาณนี้
เอา1กับ9มาประกบ
จับคู่ไว้จับยังคิดว่า เดียวยักโตอะไร
เดียวจักโต
เอาหนึ่งเขาใส่ก่อนเนาะ
ครับเอาหนึ่งใส่ก่อน
8 1 6 1ไปซะ
ครับผมอ้าวบาทที่นี่พี่น้องที่ครับผม
81 61
ครับ
8
จับคู่
ไปทั้งท่านเลย
1 6 1เนี่ยบาทนี้ได้
อาจจะต่ำขึ้นบนบ่ได้เปิ้นได้บาด
โอ้จะเปิ้นขึ้นเลยที
เพราะมันเพราะมันสิเปิ้นขึ้นบน
ครับผม
กับล่างบนบนล่าง
81บนไปอย่างนั้นเนาะ
ครับพี่น้อง FC ครับสำหรับครับตัวเลขแนวทางของพ่อเซียนตาทิพย์นะครับเนาะ
เอาพี่น้อง FC เอาใส่กล่อง
พอเพิ่นให้มา 6กับ8 ครับผม
นี่แหละพี่น้อง อ่ะ
ครับเดียวตัวเลขมาให้เฮาก็คือ8161ครับพี่น้องครับสำหรับพี่น้อง
แง่งลงไปพร้อมกันเด้
FC ที่กำลังรับชมอยู่ครับ
ผมก็ได้เขียน
จะ
มัน
อย่าลืมแคปหน้าจอครับ
ชื่อ
ถ้ามีเวลาได้คำนวณมันก็ได้เร็วอยู่
ครับผม
ออกก่อนหมู่ของเฮาพยายามออกก่อนหมู่เลย
ครับ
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 เออแม่นอยู่ครับ
พยายามออกก่อนหมู่เนาะ
<laughs> ของเฮาต้องไปก่อนหมู่
เอาก่อนหมู่เลยครับแม่นอยู่
กับต้องก่อนหมู่เลขออกปุ๊บก็ มือหนึ่งต่อมาคือออกปั๊บเลยเนาะ
มื้อหนึ่งสองมื้อเฮาก็
ครับผม
ต้องเร่งออกก่อนหมู่
เอาพี่น้อง FC ครับผม
ครับเอาแคปหน้าจอไว้
นี่แคปหน้าจอไว้
ครับ
พ่อตาทิพย์ ให้วิ่งบนล่างไปก่อนพี่น้องที่ครับผม วิ่ง6กับ8หรือ8กับ6นะอาจจะกอดข้อกันมากก็ได้6 8 8 6แต่ว่าต้องรออีกประมาณ 2-3 มื้อ จากนั้นแล้วเอาจับคู่ประมาณคร่าวๆนะครับ 8 1 6 1นะครับเอา1เป็นตัวหลัก หน่วยนะครับผมอาจจะ ขึ้นบนลงล่างก็อาจเป็นไปได้ฉะนั้นแล้วพี่น้อง FC พิจารณาวิเคราะห์เบิ่งเอา นะครับพ่อตาทิพย์ให้เป็นแนวทางกันไปก่อนเพื่อพี่น้อง FC จะได้ไปหยิบสลากกินแบ่งรัฐบาลกัน ล่วงหน้าไว้นะครับผม ก่อนไกลๆเพิ่นจะอ่านจะเตรียมไว้ก่อนฉะนั้นแล้วเอาแคปหน้าจอไว้ นะครับพ่อตาทิพย์เลขวิ่งบ่เคยหลุดนะครับเข้าตลอดบางหนึ่งให้7กับ1มานำกันเฉยนะพี่น้องงวดนี้ให้6กับ8อาจจะมานำกันอีกก็เป็นได้ฉะนั้นเราทิพย์จะหน้าเบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อ
ให้เท่านั้นเด้องวดนึงหั่นเนาะ
ครับ
7 กับ
ครับผม
ครับ
1เท่านั้น
7กับ1มานำกันเนาะ
ครับ
มันได้เท่านั้นก็เลย
พี่น้อง FC ครับผมมองเมืองเอาครับผมเอาไปพิจารณาครับผม
เอาคุณพ่อครับผม ประมาณอีกจักมือครับคุณพ่อที่จับคู่เน้นๆให้เด้
7117นะครับเนาะ
โอ้ยนัดกับ พ่อใหญ่
ใจดี
ใจดีว่าอีกจัก2-3มื้อเด้อซั่นดอก
ครับ สัก 2-3 มื้อเนาะ
ครับ
ก็ว่า2-3มื้อ
นะประมาณ 2-3 มื้อแล้วพี่น้องเด้อ
เนาะ2-3 มื้อค่อยมาใหม่
ฮอดมื้ออื่นฮอดมื้ออื่นมื้อเฮือก็ 2-3 มื้อไป <laughs> เพราะว่าจะมีโอกาสได้ขึ้นมาอีกรอบอยู่พี่น้อง
ครับ
เอาขอบคุณพ่อตาทิพย์หลายๆครับผมขอบคุณครับผมที่ให้เลขวิ่งมาก่อนนะครับผมสวัสดีครับ
ครับครับสวัสดีครับ ครับผมครับผม ครับ
เนี่ย
ครับผม
ก็ตาเด่นเพราะว่ามันบ่มีทุนหลายก็ได้ซื้อลองไปก่อน
ครับ FC แคปหน้าจอไว้เด้อครับเด้อพ
พ่อก็ให้ครับ
่อตาทิพย์แล้วแถมมาอีกเลข3ตัวครับนี่
เลขวิ่งนี่มัน เน้นๆไปทางบน
เน้นบนเนาะ
981นะครับ
61นี่ก็เป็นล่าง
อ๋อ 8161 981เลข3 ตัวพ่อแถมมาอีกครับ
แต่ว่าให้ เน้นบนมันบ่
81นี่คันเป็นบน
เป็นบนเนาะครับ
81คันเป็นบน
เป็นบนกันเนาะ
981เนาะ
61นี่
พี่น้องก็ฟังเบิ่งเอาครับ
เป็นล่าง
ครับ
61คันเป็นก็เป็นล่างเนาะโอ้
แล้วพี่น้องสำหรับคลิปนี้นะครับ
ของวันที่2 พฤษภาคม 66นะครับเนาะกับพ่อตาทิพย์
เพราะว่า6กับ 1 มันอยู่หมวดล่าง
โอ้อยู่หมวดล่าง
บนล่างนะครับเด้อ
อยู่หมวดล่าง
6กับ1อยู่
6 กับ
อ๋อพี่น้องฟังเอาเด้อ
หมดล่าง
8 จับคู่กับ 8161 เลข3 ตัวกับ
6 กับ1 อยู่หมวดล่าง 81 อาจจะเป็นบนพ่อเป็นว่าเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ
981นะครับ FC
เอาพี่น้องแคปหน้าจอนะครับเด้อ
ครับปล่อยต่องวดไม่มีกักเนาะครับเนาะ
อันนี้คือหลักฐานของเก่างวดที่แล้วเด้อพี่น้องเด้อ
กับพ่อตาทิพย์
พ่อเพิ่นก็เน้นให้
ครับให้สุกๆมันๆกันวันที่2 พฤษภาคม 66นี้เนาะครับเนาะ
71ส่วนเลขวิ่งก็ให้ 1กับ7กับมานำกันเด้อพี่น้องเด้อ
เอาสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้เนาะครับเนาะเอาไว้พอกันคลิปหน้า
งวดวันที่ 2 พฤษภาคม 2566บ่แน่เด้อพี่น้องเด้อบ่แน่เด้อ
สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับผ
อาจจะมานำกัน 6กับ8เนาะพี่น้องเนาะ
ม